รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพ และคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
ตอนวัคซีนมาแล้ว ฮ่า หอมจังเลย
ทำอะไรอยู่คะ เก็บดอกมะลิค่ะ เอานี่นี่แบ่งไปค่ะ วัดให้ไปทำบุญได้แล้วเหรอคะ เห็นว่าปิดโควิด ไม่อยากให้ญาติโยมไปทำบุญกันเยอะๆ น่าจะเปิดแล้วนะคะ เพราะว่าวัคซีนมาแล้วค่ะ วัคซีนอะไรคะ วัคซีนโควิดค่ะ อ๋อ
โอ้โหไปฉีดวัคซีนมาแล้วเหรอครับ
ยังเลยค่ะ แต่คิดว่าจะไปฉีดอยู่ จะได้ไปไหนมาไหนสักที อยู่บ้านมานานอึดอัดจะแย่แล้วค่ะ
ฉีดแล้วอย่าเพิ่งรีบไปเที่ยวนะครับ เพราะอาจให้เวลานานนับสัปดาห์หรือนับเดือนกว่าจะมีภูมิป้องกันโรคได้ ถ้าฉีดแล้วก็ต้องระวังตัวเหมือนเดิมนะครับ อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ
ค่ะจะระวังตัวที่สุดเลย เข็ดแล้วไม่อยากให้ระบาดอีกแล้ว
คุณปู่คะ วัคซีนคืออะไรคะ
วัคซีนก็คือการใช้เชื้อโรคหรือว่าส่วนหนึ่งของเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายมีการสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคที่ฉีดเข้าไปไงลูก
วัคซีนโควิดก็คือเอาเชื้อโควิดฉีดเข้าร่างกายเหรอคะ
ไม่ได้เอาเชื้อโรคฉีดใส่ตรงๆหรอกนะ ต้องผ่านกรรมวิธีมากมายที่มั่นใจได้ว่าฉีดแล้วเราจะปลอดภัยและพอร่างกายได้รับเชื้อโรคจากวัคซีนเข้าไปก็จะมีการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันของโรคนั้นขึ้นมาเอง
หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะ
เอาเป็นว่าสิ่งที่เด็กๆควรจะรู้คือ วัคซีนมีความสำคัญต่อเรามาก ทุกคนเคยฉีดวัคซีนตั้งแต่แรกเกิดเลย กว่าจะโตเราต้องฉีดสารพัดวัคซีนเพื่อป้องกันโรค มะลิจำได้ไหม ตอนตัวเล็กๆที่เคยไปให้คุณหมอฉีดยา แล้วมะลิก็ร้องไห้ทุกครั้ง
จำได้ค่ะ หนูไม่ชอบฉีดยาเลยมันเจ็บมาก
แต่ฉีดแล้วก็เจ็บครั้งเดียว แต่ถ้าเราป่วยนะเจ็บหลายครั้งมากๆ ฉีดยารักษาทรมานกว่าฉีดวัคซีนมากๆด้วย
และพอโตขึ้นก็มีบางโรคที่ต้องฉีดวัคซีนกันทุกปีด้วย เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ มะลิจำได้ไหมลูกที่เราต้องไปฉีดกันทั้งบ้านก่อนที่มะลิจะเปิดเทอมน่ะ
หนูจำได้ หนูจำได้ หนูไม่ได้กลัวเข็มนะ หนูแค่กลัวเจ็บ
โอ้ยย่าก็กลัว
ฮ่าใครๆก็กลัวแต่เจ็บแป๊บเดียวนะลูกนะ
แต่หนูทนได้ค่ะ เพราะหนูไม่ชอบนอนโรงพยาบาล
ใช่แล้วทนเจ็บแป๊บเดียวแต่ได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะประโยชน์ของการฉีดวัคซีนอย่างแรกคือส่งผลในการป้องกันโรคของตัวคนที่ถูกฉีดเองคือเราไม่ป่วยด้วยโรคนั้นๆและประโยชน์อย่างที่สองคือเมื่อเราไม่ป่วยเราก็จะไม่แพร่โรคนั้นไปยังคนอื่นๆสำหรับวัคซีนโควิดที่เราได้มางวดนี้ปูฟังคุณหมอแกบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ทำให้คนที่เป็นโรคนี้เป็นโรครุนแรงหรือเสียชีวิตจากการป่วยนั่นคือเป้าหมายใหญ่เลยนะสำหรับการป้องกันการติดเชื้อนั้นเราอาจจะยังต้องป้องกันตัวเองต่อไปนะลูก ตอนนี้เด็กๆยังไม่ต้องฉีดรอให้มีการพัฒนาวัคซีนให้มากขึ้นถึงตอนนั้นโลกของเราก็จะมีวัคซีนที่ดีที่เหมาะสมกับคนทุกๆวัยได้ใช้กันอย่างปลอดภัยแล้วล่ะ
ฮ่ามา ออกกำลังกายกันค่ะคุณย่า เราจะได้แข็งแรง
อ้าวเออเออหนึ่งสองหนึ่ง
โอ้ยเบาๆนะมะลิเอ้ยเดี๋ยวคุณย่าหกล้มกระดูกกระเดี่ยวหักหมดโอ้โห ถึงแม้จะมีวัคซีนโควิดแล้วแต่เราทุกคนก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆและรักษาระยะห่างเหมือนเดิม